ที่บ้านพักนายอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นางปณิดาพันโชตินายอำเภอศรีราชา พร้อมด้วยนายไพบูลย์เสริมศาสตร์ นายกสมาคมสื่อมวลชนศรีราชา และคณะผู้บริหาร สมาชิก นางสิริมากีรัตยาคม รองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง พร้อมด้วยนางพรทิพาทวีนุช ผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไปท่าเรือแหลมฉบัง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน และผู้นำองค์กรภาคเอกชน ประกอบพิธีทางศาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ศรีมหาราชา วันไหลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมร่วมกันส่งน้ำพระพุทธนวราชบพิตร รดน้ำขอพรพระเถระผู้ใหญ่ของอำเภอ และผู้สูงอายุ คณะที่ปรึกษาสมาคม นักข่าวอาวุโส เนื่องในวันปีใหม่ไทยและเทศกาลสงกรานต์เพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับวันไหลคืองานประเพณีก่อพระทรายน้ำไหล ที่นิยมจัดขึ้นในภาคตะวันออกและภาคกลางบางส่วนของประเทศไทย ถือเป็นการทำบุญขึ้นปีใหม่ของชาวเล ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน โดยปกติจะจัดขึ้นในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี เป็นประเพณีที่งดงาม อ่อนโยน เอื้ออาทร และเต็มไปด้วยบรรยากาศของความกตัญญู ความสนุกสนาน ความอบอุ่น สะท้อนให้เห็นถึงลักษณะของความเป็นไทยได้อย่างชัดเจน โดยใช้น้ำเป็นสื่อในการเชื่อมสัมพันธไมตรี ระหว่างบ้าน วัด และชุมชน